นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วิสาขบูชาศรัทธาเถิด ทำก่อเกิดสร้างสุขทุกสถาน ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน สามเหตุการณ์เพ็ญเดือนหกยกศรัทธา วิสาขบูชาปีนี้ไม่มีการเวียนเทียนที่วัด เพราะโควิดมันพ่นพิษยังไม่หยุด พ่อ แม่ ลูก ภายในครอบครัวได้แต่เวียนเทียนอยู่ที่บ้าน สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรม แสงสว่างของโลกคือพระอาทิตย์ แต่แสงสว่างของชีวิตคือพระธรรม เมื่อ สองพันหกร้อย กว่าปีก่อน มนุษยชาติยังมืดมน มนุษยชนยังมืดมิด สรรพชีวิตยังมืดมัว เมื่อแสงพระอาทิตย์แห่งมหาบุรุษได้อุบัติขึ้น ณ พระราชอุทยานลุมพินีวัน พลันรัศมีแสงแห่งพระธรรมจากการตรัสรู้ ได้ปลุกจิตวิญญาณให้หลับไหลจากความทุกข์ ให้สว่างไสวด้วยสัจธรรม ณ ใต้ร่มไม้ศรีมหาโพธิ์ พระพุทธองค์ได้ประกาศความน่าอัศจรรย์ ให้มนุษย์ได้มองเห็นทุกข์ ปลุกต้นเหตุ สังเกตผล วางตนตามมรรคา และได้ประกาศพระศาสนา โปรดเวไนยสัตว์ สี่สิบห้า ปี ก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน พวกเราชาวพุทธ ขอน้อมทำดีอุทิศถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยบุญกิริยาวัตถุสาม ดังต่อไปนี้ หนึ่ง วิสาขปุรณมีน้อมทำดีเป็นพุทธบูชา คือทานมัยด้วยการให้ ทัทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก มอบด้วยใจให้ด้วยรัก ความรักมาเพราะน้ำใจมี ความรักหนีเพราะน้ำใจลด ความรักหมดเพราะน้ำใจแห้ง เกิดเป็นคนอย่าจนน้ำใจ จนน้ำใจทำให้ไร้ญาติ จนน้ำใจทำให้ขาดมิตร จนน้ำใจทำให้ไร้เพื่อนคิด จนน้ำใจทำให้ไร้คนพึ่งพา น้ำใจเป็นน้ำที่มีฤทธิ์ เป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นผู้ให้ดีกว่าผู้ได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ผู้ให้ได้ความรัก ผู้ให้ได้รับการพิทักษ์รักษา ผู้ให้ได้รับความเมตตา ผู้ให้ผีรักษาเทวดาคุ้มครอง สอง วิสาขปุรณมีน้อมทำดีเป็นพุทธบูชา คือศีลละไม รักษากาย วาจาให้เป็นปกติ หยุดฆ่า หยุดเบียดเบียน แล้วหันมาจุดเทียนแห่งปัญญา ทาน ศีล ภาวนา องคุลีมานจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ เป็นพระอรหันต์มาได้ ก็เพราะคำว่า หยุด คำเดียวเพียงสั้นๆ วางมีด วางดาบ แล้วหันมาถือศีล ภาวนา นำพาตนให้หมดทุกข์ หมดโศก ช่วยโลก และสังคม จะตัดฟืนต้องใช้ขวาน จะตัดผ้าต้องใช้กรรไกร จะตัดใจต้องใช้เวลา จะตัดกิเลสตัณหาคือโทสะ จะต้องใช้ศีลเป็นยากันและยาแก้ พายคิริวชำระพื้นบ้านที่สกปรกให้สะอาดได้ฉันใด ศีลย่อมชำระกาย วาจาที่สกปรกให้สะอาดได้ฉันนั้น สาม วิสาขปุรณมีน้อมทำดีเป็นพุทธบูชา คือเจริญภาวนามัย เพื่อป้องกันกิเลสคือความหลง มีความมั่นคงของดวงใจ ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสโลก ไม่โยกไปตามกระแสใจ รู้เท่าทันความคิดตนเองอยู่เสมอ ไม่ตื่นตูมเมื่อเป็น ไม่ตื่นเต้นเมื่อได้ ไม่ตกใจเมื่อเสีย อยู่ในโลกโดยไม่โดนเขี้ยวของโลกขบกัด อยู่ในโลกโดยไม่โดนกระแสของโลกท่วมทับ ไม่มองโลกในแง่ร้าย ไม่หมายโลกในแง่ลบ เข้าใจความเป็นไปของโลกทั้งสองฝ่าย ทั้งสมหวังและผิดหวัง ทั้งได้และเสีย ภาวนาคือยาแก้หลง ถ้าไม่อยากให้โลกนี้วิบัติ ต้องกำจัดความหลง ความหลงเป็นความมืดบอดทางดวงจิต เป็นความมืดมิดทางดวงปัญญา เหมือนนกไม่เห็นฟ้า ปลาไม่เห็นน้ำ ไส้เดือนไม่เห็นดิน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ วิสาขปุรณมี น้อมทำดีเป็นพุทธบูชา ถอดรหัสจากการประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระศาสดาจารย์ บุคคลสำคัญของโลก ได้ความว่า ประสูติ พระองค์เสด็จอุบัติมา เพื่อทำลายกำแพงแห่งชนชั้น ให้ทุกคนมีความเสมอภาคกัน แห่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ แม้จะต่างเชื้อชาติ ศาสนา และภาษา ก็อยู่ร่วมกันได้โดยปราศจากศัตรู ตรัสรู้ พระองค์ทรงปักหมุดจุดเทียนแห่งปัญญา เพื่อประกาศให้โลกได้รู้ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ปรินิพพานเพื่อให้โลกได้รู้ว่า จะเป็นเศรษฐี หรือยาจก วณิพก หรือขอทาน ยาจก หรือร่ำรวยมหาศาล ทุกคนนั้นสุดท้ายล้วนต้องตาย ไม่ยกเว้นแม้แต่พระพุทธองค์ พวกเราชาวพุทธจะเชื่อในสิ่งที่พระองค์ทรงนำ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงสอน ยึดมาเป็นแม่แบบ ทำตามแม่บท แล้วให้ปรากฏในตัวเรา สุขในโลกนี้ ดีในโลกหน้า อย่างแน่นอนค่ะ วิสาขปุรณมี ดิถีเลิศ ทิสิทเถิด ธรรมวาท ศาสนา น้อมกายใจใฝ่ธรรมะ พระสัมมา นำชีวากอบกรรมดี มีสุขเอ่ย